เฮ้ยตัวมันโอปูน
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับวันนี้ เราจะมาทำอะไรเป็นดีนี่
ติดตั้งลำโพงโรงเรียน
วันนี้เราจะมาติดตั้งลำโพงฮอนนะครับฮอนสิเฮ็ดระบบเสียงตามสายหรือว่าระบบออดนะครับ
ระบบเสียงตามสายครับ
โดย ทีมงานช่างหลวง
หลวง จากบ้านสำโรง
เมือง สำโรงนะครับ มากับช่างนบ <laughs> ก็ หลังจากไปซื้อฮอนมาครับฮอนซีโต้กับ power amp
ครับ power amp ครับ
power amp 1ตัวนะครับ แล้วก็สายไฟมา200 เมตรมันสิพ่อบ่มื้อนี้
สายไฟ200 เมตรก็ คงน่าจะเพียงพอ
เดี๋ยวรอติดตั้งครับ ลำโพงปากเท่าใดเสียนกนี่
ปาก21
ปาก 21ไอหัวมันเด้หัวมันเท่าใดนะ
ครับ หัวมัน2
150
หัวมัน
150 วัตต์
250 วัตต์
150 วัตต์
150 วัตต์
150 วัตต์นะครับนี่ ปาก21 150 วัตต์
นี่ครับยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรนอน
อะไร
นาโนวา
นาโนวา นาโนวานาโนวา
นาโนวา
นาโนวานะครับ150 วัตต์นะครับ ราคาถ้าผมจำไม่ผิด 1,600 บาท นะครับ ต้องไปดูในบิน
ตัวเงินบินราคาก็ข้าว
คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวสรุปเสร็จจะบอกราคาเต็มนะครับ อันนี้น่าจะ 1,600 บาทนะครับต่อตัวเนาะ
ต่อตัว
นี่ปาก21
สวยๆครับปากใหญ่ๆ
ถ่ายรูป
ฮะ อะไรนะ
ถ่ายไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้ช่างก็จะติด6เสาเด้อ จุดนี้จะติด2ตัว เสาใดล่ะเอาเสานี่ตัวหนึ่งกับเสานี่ตัวหนึ่งสิไม่เป็นไร
จะอยู่ด้วยกันได้ไหมคนละข้าง แล้วก็หันไปนี่
เอาคนละเสาดีกว่าเสียหนุ่ม
ได้ ได้
อันนี้จากช่างผู้ชำนาญการนะครับ
ทำงานนั้น
ทำงาน
ทำงานนานไป
ทำงานนานบอกทำงานนาน
ทำงานนะ
จนทำงานงานเหรอ
ผู้ทำงานนาน นานนานแป๊บเดียว
ทำงานนานจนทำงานงาน
ทีมงานช่างหลวงนะครับและก็ช่างนบเมืองเพชรบูรณ์นะครับ มาคอลแลบกันนะครับวันนี้
คนละค่ายคนละค่าย
<laughs> คนละค่ายมวยคนละค่ายมาเจอกันนะ
คนละค่ายไม่เจอกัน
ระหว่างค่ายลูกสำโรงและค่ายลูก มะขามหวานนะครับ
ถ่ายคนถ่ายกล้องแน่น่ะ นางงามด้วยน่ะ
เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็จะเทสเสียงให้ดูว่ามันสิดังวะที่มันจะใหม่นะครับ บ่ดังกับใหม่แล้วมัน
ได้ดังดังดัง
นะครับ กำลังติดตัวที่สองนะครับ ตัวนี้มันติดง่ายครับแต่ว่าตัวข้างบนเสาปูนมันจะเจาะปูนนะครับ อันนี้เจาะใหม่ต่ำๆเจาะปูนอยู่สูงเด้อมันนี้
พอๆกันตามกระไดเลย
แล้วเดี๋ยวตัวนี้
มาตรฐานตีกิบครับพี่น้องมานี้หลังจากต่อสายไฟแล้วก็ตีกิบ
ไปอย่างนั้นก็ได้พี่ดง ต้องแบบนั้นอ่ะเอออย่างนั้นก็ได้เออ
มีตามถูกมัน
แม่นตีตามรูปมัน
ขณะนี้ช่างก็เดินสายข้ามอาคารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสองอาคารมาอาคารที่สามแล้วครับ
ไปยังไง
เสียบไม่ได้หรอครับ
เสียบนี่บอก
มีข้างในห้อง
มีห้อง
มีดอกข้างในห้อง ครับ นี่ก็คือฮอน นาโนวานะครับนาโนวา ปาก21นิ้วนะครับ ขนาดนะครับ150วัตต์นะครับนี่150วัตต์นะครับ150วัตต์เด้อ ราคาครับ 1,400 บาทผมพูดผิด <laughs> ทีนี้ นี่ ราคาครับ ดูราคาครับ ปากฮอน 21 นิ้วนาโนวานะครับ ชุดละ 1,400 บาทนะครับ ไม่ใช่ 1,600 นะครับ พูดผิด <laughs> มาดูราคาแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะติดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ซื้อมาวันนั้นนี่ก็ไล่ดูเลยครับนี่ ปากฮอน 21 นิ้วนาโนวานะครับ ชุดละ 1,400 บาท 4 ตัวก็ 5,600 บาท แล้วก็ขยาย NPE LDA 300 300 นี่ก็คือ 300 วัตต์ 1 เครื่องครับ ราคา 7,300 บาทนะครับ สายไฟนั่นเอง สายไฟที่จะมาต่อสัญญาณลำโพงนะครับ จากแอมไปลำโพงเนาะ จากหมอแอมหมอ เครื่องไฟนั่นแหละ เครื่อง power ไปลำโพงนะครับ 2 ม้วน ม้วนละ 1,150 บาท เป็น 2,300 บาทนะครับ วันนั้นที่ซื้อมา แล้วก็สายสัญญาณนะครับ จากคอมไปเข้า power นะครับ เพื่อที่จะส่งโปรแกรมออดนั่นเองนะครับ ไปเข้า power ก็ 1 เส้น 100 บาท ส่วนอีกอันหนึ่งที่ซื้อมาวันนั้นก็คือขาไม้ตั้งโต๊ะ 480 บาท ทั้งหมดก็รวมเป็นเงิน 15,780 บาทนะครับ ซื้อที่ร้านบุรีรัมย์มิวสิกซาวนะครับ บุรีรัมย์มิวสิกซาวเด้อ นะครับ เครื่องเสียงมีเยอะครับที่ร้านใครสนใจก็แวะได้นะครับ นี่คือรายละเอียดครับ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายตอนเปิดมีเสียงดังมีเพลงพุ่นแหละเนาะสิสรุปให้เบิ่งอีกทีนึงครับ ผม ก็ติดตั้งลำโพงฮอนเสร็จแล้วผมติดตั้งไป4ตัวครับ ตัวนี้อยู่อาคารสีส้มนะครับ1ตัวนี่นะครับ1ตัวนะครับ อยู่อาคารสีเขียวอีก1ตัวเดี๋ยวไปดูอาคารสีเขียวกันครับ นี่อยู่อาคารสีเขียวอีก1ตัวนะครับนี่ครับ สีเขียว1ตัว นะครับ สีส้มอยู่ทางโน้นนะครับทางพูนส่วนค่าเสื่อม ห่างกันประมาณ น่าจะประมาณ80 เมตรนะครับ จากสีส้มนะครับ มาสีเขียวตรงนี้นะครับ ห่างกันประมาณ80 เมตรนะครับฮอนตัวที่2 80 เมตรครับ ครับ อันนี้เป็นฮอนตัวที่3นะครับ อยู่อาคารหลังสีฟ้าฟ้านี่นะครับ หลังสีฟ้าฟ้าอันที่3ติดกับอันที่4ครับ อันที่4ก็อยู่ตรงนู้นครับ อันที่4หันหน้าออกด้านข้างนะครับ อันที่4นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ อันที่3ครับนี่ ครับ สีฟ้าอาคารสีฟ้าห่างจากอาคารสีเขียวประมาณไม่ไกลครับ ประมาณสัก 20-30 เมตรนะครับ ก็ อาคารเป็นรูปตัว L ครับก็เลยหันลำโพงออกไปด้านสนามเนาะเป็นตัว L ด้านสนามก็ นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูเสียงระบบเสียงกันเลยนะครับว่าเราเซต เราต่อสาย นะครับเสียงเข้า power แบบไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปก็ ดูสายตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ สายนี่มันเดินเส้นเดียวนะครับ สายเดินเส้นเดียวครับเป็นสายออกมาจาก นี่สายครับเดินมาเดินมาเดินมา เดินมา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  เดินมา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 เรื่อยๆครับมาเข้ากับลำโพงตัวที่สองก็คือตัวนี้ครับ เป็นสายเส้นเดียวนะครับ ตัวที่สองก็ไปเข้ากับตัวสีเขียวอาคารสีเขียว เดินไปนะครับ อาคารสีเขียวก็ไปเข้าอาคารสีส้มแล้วก็ลงข้างล่างลงไปสู่ power ครับ power จะอยู่อาคารสีส้มนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวไปดู power เลยนะครับ แต่สายสัญญาณลำโพงนี้เป็นสายเส้นเดียวนะครับ เนาะ พ่วงกัน4ตัวเลยนะครับ
โอ้โห
กิฟ เดี๋ยวจะบอกด้วย เวลากิฟเร่งเสียงเร่งอันนี้แค่เลข3แต่เวลา
มันมีสายสี
ปล่อยเสียงปล่อยแค่เลขประมาณ2แค่นี้
สายลาย ต่อกับสีดำ
อันนี้เสียบสายนี่ธรรมดาปกติ
นะครับสายลายสายบ่ลายนี่
เวลาปล่อยเสียงเปิดเสียงตัวนี้ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่ง อันนี้ไม่เปิดเสียงกลางไว้แล้ว
ต่อกับสีแดงนะครับ
แค่นั้นแหละ
อันนี้มีบลูทูธไหม
เรียบร้อยแล้ว
ไม่มี เสียบสายเอาอย่างเดียว นอกจากว่าซื้อบลูทูธมาแปลงเอา
ถ้าเชื่อมต่อกับอันนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันคนละโซน
ตุ๊บ ทีนี้ต้องผ่อนให้มันลงให้หมดนะนี่ แล้วเร่งค่อยเร่งเอาใหม่
ไม่เข้าใจโทรถาม
ต้องถามช่าง
ช่างด่วน
เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องมาเนี่ยแต่ว่าบ่ทันได้ลองระบบออดเดี๋ยวสิเอาคอมมาลองระบบออดเบิ่งครับทีนี้
เสียบเลยคอมนี่สายใส่คอม
โอเคครับเดี๋ยวจะเอา ครับ ก็เราจะมาดูกันเลยนะครับว่า ผมต่อสายเส้นเดียวนะครับลงมานะครับลงมา ก็ต่อลงมาแล้วนะครับนี่ ต่อลำโพงพ่วงเป็นการต่อแบบขนานเขาเอิ้นต่อแบบขนานเนาะพี่น้อง ก็คือสายเดียวแล้วก็มีสองสายเชื่อมกับลำโพงออกไปตัวหนึ่ง พอผ่านตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็ผ่านก็เชื่อมออกไปตัวที่สามก็เชื่อมออกไป นี่นะครับ โดยเขาบอกว่ามันจะมีสายที่มี นี่ครับสังเกต สายหนึ่งเส้นมันจะมีขีดมีจุดมีตัวหนังสือนะครับสีฟ้าอีกหนึ่งเส้นมันจะไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องดูตรงนี้นะครับ คือ เราจะพ่วงสายก็คือว่า สายที่ไม่มีไม่มีลายเนี่ยต่อเฉพาะสายที่มันไม่มีลายนะครับ สมมุติว่าลำโพง ตัวที่หนึ่งก็เอาตัวนี้ตัวที่ไม่มีลายต่อกับไม่มีลาย ตัวที่มีลายต่อกับมีลายนะครับมันก็จะได้เป็น มันจะได้ไม่ไขว้กันนะครับมันไม่ไขว้กันเนาะ เดี๋ยวมันจะไขว้กันมันจะสลับสายกันก็จำไว้ว่าอันไหนมีลายอันไหนไม่มีลายนะครับ อันมีลายต่อกับอันมีลายอันไม่มีลายก็ต่อกับอันไม่มีลายเนาะ ในกรณีที่สายเรามันสุดเนาะครับเพราะว่าสายหนึ่งม้วนมันจะ100 เมตรนะครับแต่ว่าเราเดินทางนะครับเดินสายมาไกลประมาณ100กว่าเมตรประมาณ100 120 130 เมตรเนาะมันก็ได้ต่อก็เลยต่อ นะครับ ไม่มีลายกับไม่มีลายนะครับมีลายต่อกับมีลายนี่แล้วก็ต่อเข้าด้านหลังนี่ครับ เห็นไหมเนาะนี่ นะครับนี่ มี นะครับ อะไรหรอกช่อง output 100นะครับ ปรับเป็น100ก็คือสูงสุดเลยนะครับ นี่นะครับมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับดูเอามีขั้วบวกกับขั้วลบ นะครับก็ต่อเข้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะเป็นด้านที่สายลำโพงลงมาแล้วก็ลงมาเข้าตัวนี้แหละ เสียงก็จะออกจาก power amp ตัวนี้ power นี่เสียงนะครับออกมาก็เข้าไปตรงนู้นนะครับ มาเบิ้งข้างหน้าครับพี่น้อง ข้างหน้านะครับนี่ ก็อันนี้สายนี้ เป็นสายเข้านะครับ สายจากคอมเสียงจากคอมก็จะเข้าไปในนี้แหละนะครับ นี่สายนี้ก็เดินมานี่คอมครับ นี่ แจ็คต่อกับคอมต่อจากคอมมาเข้าแอมตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็แค่เปิดปิดนี่ก็เป็นปุ่มควบคุมเสียงใหญ่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ปุ่มควบคุมเสียง ที่มาจากคอมเนาะอันนี้มาจากคอม นะครับ ก็ตั้งโปรแกรมนี่โปรแกรมนะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรมออดนะครับ นี่ ชื่อโปรแกรมว่า Free Alarm Clock นะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะครับดาวน์โหลดได้ที่ไทยเวียนะครับ แต่ว่าเสียงอาจจะ บ่ครบ ด้วยครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่า โรงเรียนเฮาสิใส่เสียงจังใดสิใส่เวลาที่เท่าใดนะครับเขาก็ให้มาเป็นบางอย่าง เราต้องไปอัดเสียงเพิ่มนะครับต้องไปอัดเสียงเพิ่มเนาะอยากได้เสียงอะไรก็ไปอัดเสียงแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ MP3 นะครับ เซฟเป็นไฟล์ MP3 แล้ว นะครับแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ นี่ ดึงเข้ามาเห็นไหมครับนี่ไป browse นะครับไป browse เข้ามานะครับนี่ นะครับ ไป browse เข้ามานะครับตั้งเวลาตรงนี้ก็เป็นการตั้งเวลาบ่าย 3 15:30 น.นะครับวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ label ก็คือ เป็นข้อความเฉยๆว่าจะให้มันแสดงข้อความอะไร นี่เป็นเสียงเราจะเลือกเสียงอะไรที่ให้เขาแสดงเสียงเวลา 15:30 น.ก็จะเป็นเสียงนี่ เสียงนี้นะครับ ก็ volume ก็คือความดัง turn on the volume 49% ก็พอแล้วนะครับ ก็โอเคไว้นะครับ นี่แหละครับเวลา 15:30 น.มันจะดังเสียงนี้แหละนะครับตอนนี้ก็เวลา 15:15 น.เดี๋ยว 15:30 น.ผมจะไป ถ่ายข้างนอกให้ ได้รับชมกันว่ามันจะดังเสียงไหนยังไงนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าพบกันเท่านี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยว 15:30 น.จะออกไป อัดเสียงข้างนอกว่ามันจะดังแบบไหนยังไงนะครับผม 15:30 น.นะครับเสียงดังเลยครับออดเสียงดัง เลิกเรียนนะครับ
ขณะนี้เวลา 15:30 น.เวลาเลิกเรียน ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนและช่วยผู้ปกครองทำการบ้าน ขอให้
นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อีก1 นาทีมันก็จะเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลง อะไรล่ะ ค่านิยมหลักของคนไทย12ประการ เปิดแล้วครับเห็นไหมเปิดแล้ว แล้วก็ 3:35 เปิดเพลง ก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ใครเปิดเพลงคะ
ไม่มีใครครับไปเข้าห้องไป มันก็จะเปิดเพลงครับ
แต่เป็นชา หกไม่ขาดศีลธรรม
โอเคครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ